สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้มาดูสูตรหลักสิบล่างนะคะ อาจารย์จะวางเป็นแนวทางของคู่คี่ให้นะคะ แล้วก็เป็นชุดพิเศษแบบ3หลัก ค่ะอันนี้จะเป็นแนวทางหลักสิบล่างนะคะ คู่คี่ ให้ดูช่องชนนะคะ แล้วก็ช่องออก งวดที่1เลยนะ งวดแรก แนวทางหลักสิบล่างแบบคู่คี่จะได้ที่0นะคะบวก6ได้6 6บวก2เป็น8 0 6 8จับกับหลักสิบล่างชุดพิเศษแบบเลขผสมนะคะ4 6 7นะ4 6 7ชนที่เลข6ตัวเดียวนะคะเลข6ผลออกมาที่63งวดแรกงวดที่1สำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์เขียนนี้ก่อน10ล่างใช่ไหม โอ้ย EP ที่เท่าไหร่ละ EP ที่16หรือ17 17 EP น่าจะประมาณ17เนาะ ถ้าเป็น เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ17แล้ว18แล้วอันนี้18อันนี้จะเป็น เลขวิ่งบนนะคะ บนล่างแบบตัวเดียว เดี๋ยวแป๊บนะ อันนี้เป็น18นี่เด่น บน ล่าง ตัวเดียวนะอันนี้ EP ที่18โอเค อันนี้เป็น18แล้วนะท่านผู้ชม สำหรับอาจารย์เป็นคนชอบเสี่ยงโชคทางด้าน2ตัวล่างนะคะท่านผู้ชมแต่อาจารย์ก็จะ วางทั้งบนและล่างแหละนะแต่ว่าความชำนาญคือชอบส่วนตัวคือชอบล่างนะคะเพราะว่าเวลาเราไปหยิบจับลอตเตอรี่แล้วพอมันถูกแล้วมันได้ตังค์เลยนะคะแต่ถ้าเราทำบนแล้วมันหวังรางวัลที่หนึ่งมันเหมือนหวังสูงไปมันโอกาสเวลาเราไปเสี่ยงมันก็ได้ยากหยิบจับลอตเตอรี่อาจารย์จะหยิบจับแนวทางของ2ตัวล่างมากกว่านะคะ งวดหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าประมาณ 50-100 คู่นะ อาจารย์ก็เลยสนใจแนวทางของล่างใครชอบเลขล่างก็มาติดตามช่อง Me De Channel เลยเนาะ อันนี้นะคะจะเป็น EP ที่ 18 แล้ว ต่อไปงวดที่ 2 หลักสิบแบบคู่คี่นะคะจะได้แนวทางของเลขคี่5บวก6เป็น11นะ1บวก2เป็น3 5 1 3แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น134นะ134กับ513ก็จะดูตัวชนนะชน2ตัวนะคะชน1กับ3ออกมาที่14ผลออกนะที่14มันก็จะช่องชนนะ2ตัว ก็จะได้ จาก3ตัวก็เหลือ1ตัวนะหรือว่าเหลือ2ตัวอ้าว มาวัดดวงกันเนาะ1 4เป็นงวดที่2ต่อไปงวดที่3นะคะ ตัวเดียวนี้จะเป็นดาวดวงแรกนะ อันไหนได้ตัวเดียวติดดาวไว้ให้นะต่อไปนี้ก็งวดที่3ได้3นะบวก6เป็น9 9บวก2เป็น11 3 9 1แล้วก็สูตรที่2 7บวก2เป็น9บวก1เป็น0 7 9 0งวดที่3นี่ชนตัวเดียวเลข9ออกมาที่91นี่เป็นดาวดวงที่2นี่ค่ะ เลข9นะ91ต่อไปงวดที่4สูตรที่1บวกมาได้ที่เลข8 8กับ6ก็เป็น14 4บวก2เป็น6 8 4 6ต่อไปสูตรที่2 6บวก2เป็น8บวก1เป็น9 6 8 9ชน2ตัว6กับ8ออก8 5 8 5ก็ได้ที่เลข8 อาจารย์คัดลอกมาเสร็จก็ลงเลยนะเนี่ย ต้องช้านิดนึงเนาะเดี๋ยวมันเลอะนะคะต่อไป งวดที่5สูตรที่1 0บวก6ได้6บวก2เป็น8 0 6 8สูตรที่2 8บวก2เป็น10 0บวก1ได้1 8 0 1ชน8กับ0นะชน2ตัว ออกมาที่8 9หลัก10คือเลข8ก็จะเป็น8 9หลัก10นี่ถ้าเกิดเราได้ตัวไหนแล้วมีโอกาสซ้ำได้อย่างเงี้ย8 5แล้วก็8 9เนี่ยเลขตัวเดียวกันนะ ต่อไปงวดที่6สูตรที่1นะ0 6 8ได้ล็อกเดียวกันนะคะ8ไปแล้วนะอาจจะเป็น8อีกก็ได้นะ0 6 8เพราะมันเคยซ้ำแต่ว่ามันซ้ำไป2ครั้งแล้วมันคงไม่ซ้ำแล้วนะแต่เป็นงวดเนี้ยนะ0 6 8 3บวก2เป็น5บวก1เป็น6นี่อันนี้ชนตัวเดียวนะคะเลข6ชนตัวเดียวเลยแล้วก็ออกมาที่6 1อันนี้จะเป็นดาวดวงที่3 6 1ต่อไป เมื่อที่7 4บวก6เป็น10 0บวก2ได้2นะคะ4 0 2แล้วก็7บวก2เป็น9บวก1เป็น0 7 9 0งวดที่7นะ ชนตัวเดียวเลยค่ะเลข0ออก09ผลออก09ชนตัวเดียวนะ0 0 9แล้วก็0 9 6 1 8 9 8 5 9 0 1 4ตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ละ ต่อไปงวดที่8สูตรที่1นะ402ล็อกเดียวกันนะคะล็อกเดียวกัน402สูตรที่2 1 3 4นะ1บวก2เป็น3บวก1เป็น4อันนี้ก็ ชนนะคะตัวชน เลข4ออกมาที่4 3อันนี้ชนตัวเดียวนะ4 4 4 3ชนตัวเดียวนะ ชนตัวเดียวนี่5งวดแล้วนะโอกาสชนตัวเดียวเข้ามีนะคะโอกาสชนตัวเดียวนะ4 3อาจารย์สังเกตเนาะสูตรนี้มันมาด้วยกันหลายงวดนะ4 3 0 9 6 1 8 9 8 5 9 1นี้มี91อันนี้มีด้วยกันเหมือนกัน91 14 14แล้วก็63 14 85 89 63 61เดี๋ยวดูซิว่า โดยเฉพาะสูตรที่2นะคะท่านผู้ชม มันมาด้วยกัน หลายงวดเลยนะสูตรที่2ต่อไปงวดที่9 9บวก6เป็น15 5บวก2เป็น7 9 5 7 7บวก2เป็น9บวก1เป็น0อันนี้ชนตัวเดียวนะคะเลข9เลข9นะออก อ้าว9อะไรล่ะ9กับ7เลยเนาะ9แล้วก็7เดี๋ยวหายไปนะเนี่ย9กับ7นะเพราะมันออก7 9ออก7นะ7 9หลัก10คือ เลข7นะเลข7เอาหลัก10ก่อนนะเราต้องการหลัก10ใช่ไหมเลข7นะ แล้วเนี่ยมันมา2ตัวนะคะท่านผู้ชม7 9อันนี้2ตัว7กับ9ตามนี้นะ7 9หลัก10นะเราเดินหลัก10ได้ทุกงวดเลยนะตอนนี้มันบางครั้งอาจจะติดหลักหน่วยที่มันอยู่ด้วยกันบ้างนะถ้าเราชอบ งวดที่10ล่ะ1บวก6เป็น7บวก2เป็น9 1 7 9แล้วก็7บวก2เป็น9บวก1เป็น0 7 9 0นะอันนี้ชน2ตัวนะ7กับ9ออก7 8อันนี้ได้ตัวเดียว7 เลข7นะ7 7 8นะ อันนี้มาดู2สูตรนี้งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม บวกมาที่9บวก6เป็น15 5บวก2เป็น7 9 5 7แล้วก็7 9 0นะมันชน7กับ9ออก90อันนี้อาจารย์งวดที่แล้วให้หลัก10เน้นไป2ตัวนี้นะ เลข9ก็สวยใช่ไหมท่านผู้ชมชนหลายสูตรเลยแบบ2ตัวก็มีชนนะแบบ4ตัวก็มีนะแบบ5ตัวก็มีและแบบ6หลักมาตรฐานก็ได้9เนี่ยอันนี้7กับ9และอีกอันหนึ่งก็ถ้าเป็นมาตรฐานของตรงนี้ก็ได้3กับ3กับ9นะ3กับ9นะอันนี้มันก็จะชนขาดไปที่เลข9นะเลข9ตัวหลังนี้ เลข3ก็ด้อยไปนะคะอันนี้ก็แต่ตัวนี้ก็เสียวเลข7มันมีสูตรอื่นที่มันได้ด้วยนะคะ ก็เน้นไปที่เลข7กับ9ไม่เอา3เอา9กับ7นะงวดที่แล้วก็เข้าไปนะคะเลข9เดี๋ยวจะมีชุดหนึ่งอาจารย์ฟันไปให้เดี๋ยววันนี้วางให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้วางให้ ของเก่านะที่มันเข้า90นะ เดี๋ยวงวดนี้อาจารย์จะวางให้แล้วก็ ให้ FC มีโอกาสได้เลือกเนาะอันนี้คือ90นะออกมาที่90ถ้าเป็น2สูตรนี้นะคู่คี่ กับสูตรผสมนี่มันจะชนที่เลข9เราลองมาตามสูตรที่มันเข้าอยู่นะคะ9ใส่สีไปเลย แล้วก็สูตรนี้ท่านผู้ชมเนี่ยที่มันชอบมา2ตัวที่อาจารย์ใส่ให้เนี่ย นี่ก็79นะนี่79อ้าวอันนี้78ไม่ใช่79 78อันนี้90 90ตัวนี้ อันนี้ไม่ได้นะ ได้อันนี้0ตัวนี้ได้0นี่ค่ะแบบนี้ สูตรนี้มันจะเดินมากกว่า2ตัวมากกว่าสูตรนี้นะ ต่อไปเนาะ งวดที่เราจะใช้นี่เลยนะคะก็คือของวันที่16 เมษายน ตามนี้ มีอันไหนได้ดาวหรือไม่มีนะมันเพราะมันชน2ตัวหมด อันนี้มีงวดนี้นะคะท่านผู้ชมติดดาวเลยเนาะ สูตรที่1 8บวก6เป็น14 4บวก2เป็น6แนวทางมันเป็นเลขคู่นะคะ เลขคู่ก็จะมี2 4 6 8เลยเนาะอันนี้มันจะเด่นที่ตรงนี้แต่ว่างวดนี้เดี๋ยวอาจารย์จะกันสูตรไว้ให้นะเดี๋ยวอาจารย์จะกันสูตรไว้ให้เพราะมันจะมีสูตรร้อยมาลัยที่มันได้เลข0ใช่ไหม ถ้าเป็นแนวทางของสูตรนี้งวดที่แล้วร้อยมาลัยมันได้9มันชนกับตรงนี้อันงวดนี้มันไม่ชนกันอาจจะเอาไปจับด้วยกันก็ได้นะ กันไว้นะเลข0แค่ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไปจับแนวทางของคู่คี่นะ 8ไม่มีเนาะ4ชนตัวเดียวนะคะเลข6ก็คือตัวเดียวเลยอันนี้ก็คือติดดาวนะก็จะรอผลอยู่นะแนวทางของเลข6ตัวนี้ จะเดินหรือเปล่าท่านผู้ชมงวดนี้เดินหรือไม่เดินยังไงก็ต้องใช้นะคะเพราะว่าเราทำมาได้ ตัวเด่นสุดๆแล้วอาจารย์พยายามไล่หลายๆสูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ แล้วก็เราก็จัดหาตัวสำรองไว้ด้วยนะคะ ตามนี้เลยเนาะอันนี้ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมยังไม่ได้กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็กดติดตามนะคะ ใครกดติดตามช่องนะแล้วก็ ส่วนใหญ่นะจะเฮงนะคะท่านผู้ชมยิ่งมาใหม่ๆยิ่งเฮงใหญ่เลยเนาะเพราะว่าคนเก่าเขาตั้งใจเรียนกันอยู่แล้วนะคะ สำหรับช่องนี้ก็ต้องเรียนด้วยตัวเองแล้วก็ชอบด้วยตัวเองนะคะ อาจารย์ก็จะชอบตัวไหนอาจารย์ก็จะแบ่งปันไปให้นะคะว่าชอบแบบไหนนะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะแต่ FC ก็อาจจะเลือกเข้ามากกว่าอาจารย์นะ เพราะว่าดวงใครดวงมันแบบนี้นะคะอันนี้เราเดาได้เลยนะเป็นดาวดวงที่6เลยนะคะท่านผู้ชมชนตัวเดียวมาบ่อยนะชนตัวเดียวมาบ่อย อาจจะได้งวดนี้ก็ได้นะคะทีนี้เรา ถ้าเราจับแบบโอ้ไม่ทราบจะจับแบบตัวไหนเนาะหลักหน่วยอาจารย์ยังไม่ได้วางให้นะคะ ก็จับแบบนี้เลย นะ ก็คือปักหลัก เลข6ตัวนี้ไปไว้ที่หลัก10เลยนะคะ ก็ไม่ต้องเป็น19ประตูนะเป็นแค่10ตัวก็ไล่ไปเลยนะ6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 6 0จะมีคู่69ใช่ไหมที่ดับคู่ตรงนะ69ตัวนี้ แล้วก็9นี้ก็คือ มันจะมีติดดับจระเข้ฟาดหางด้วยนะคะแล้วก็ดับของ ดับขาดล่างนะคะ9ตัวนี้เลยอันนี้ไม่ต้องเอาจาก10ตัวใช่ไหมก็จะเหลือ9และตัวนี้ก็คือดับคู่ตรงของสูตรที่1แต่อันนี้มันเคยหลุดหลายครั้งนะคะ 3-4 รอบแล้ว 3-4 ครั้งนะคะ แล้วก็69นี่ก็ดับคู่ตรงของ สูตรที่2สูตรที่2นี่จะยังไม่หลุดนะคะท่านผู้ชมดับเอาอยู่ก็คืองั้นก็ตัดไปเลยอัน61นี่เอาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะมันจะเจอดับคู่ตรงของสูตรที่1นะคะ สูตรที่1ใครทำดับคู่ตรงไม่เป็นก็คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยอาจารย์ก็ค่อยจะสอนให้แต่ว่าทำมันก็ไม่ยากนะคะ61นะต่อไป62 62ก็เป็นแนวทางเรายังไม่ค่อยเจอเลข2นะคะก็เป็นสำรองไว้ก่อน63อันนี้เนี่ยค่ะมันชอบมาด้วยกันนะ63เนี่ยท่านผู้ชม63เนี่ยก็เอาไว้ได้นะ64 64เป็นคู่คู่ก็เป็นสำรองนะคะ65อาจารย์จะมีสูตรบางสูตรอาจารย์ลองเดินดูนะเดี๋ยวสอนให้65เนี่ยมันจะมีเลข5ที่มันไม่ค่อยมานะคะก็ เป็นสำรองไว้แล้วกันนะ66ก็ตัวเบิ้ลนะคะ67อันนี้ก็ชอบอยู่นะเลข7 67นะ68เรามีบางสูตรที่เราทำหลักหน่วยได้เลข8ใช่ไหม6กับ8ถ้า68มาแนวทางของ เลขคี่ที่เป็นหลักหน่วยก็จะหลุดไปนะคะ หรือสูตรนี้จะหลุดที่ได้เลข8ตัวเดียวนะงวดที่แล้วได้0กับ2ใช่ไหม0กับ2มาที่0งวดนี้มันชนตัวเดียวคือเลข8สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมก็กันไว้แล้วก็69นี่ไม่เอานะคะแล้วก็ไป60 60เราร้อยมาลัยได้เลข0ตัวเดียวอ่ะ60ก็สวยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ก็เนี่ยมีอยู่63 67 68แล้วก็60ตามนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์จะไล่ไปให้เรื่อยๆนะตัวไหนที่ชนมากๆหลายๆตัวเดี๋ยวค่อยเลือกนะคะเดี๋ยวค่อยฟันอีกทีหนึ่งอันนี้ดูแค่เป็นแนวทางเฉยๆคือรูทของหลักสิบเอาไว้ที่6เลยนะคะ แล้วถ้าเราชอบตัวใดตัวหนึ่งเราก็แค่กลับตัวนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะนี่เป็นแค่การคาดการณ์เฉยๆนะคะ สำหรับหลักสิบล่างแบบคู่คี่นะคะ ของอาจารย์ก็จะชนที่เลข6นะตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ใครชอบก็ลองจัดดูถ้าไม่ชอบก็ ถ้าสูตรนี้หลุดนะคะท่านผู้ชม สูตรหลุดนะ3กับ5ก็จะมาแนวทางของหลักสิบแต่ว่าอาจารย์ชอบนะคะเพราะว่ามาตรฐานนะเราก็ทำได้ที่เลข6นะ6 7 8ไหม มาตรฐาน หลักสิบล่างนะคะเด่นนี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ6 7 8นะคะ งวดที่แล้วได้3กับ9นะคะงวดนี้ได้6 7 8นี่แล้วตรงนี้ก็6นะเลข6นี่จะเด่นนะคะ แล้วก็ถ้าพิสดารเอาอยู่นะ2 3 5 3กับ5ก็จะไม่มีก็เหลือ6นะคะ คราวนี้ก็6นะคะหลักสิบล่างในแนวทางของ คู่คี่ เห็นไหมคะมันสอดคล้องกันก็ชอบเลข6เลยนะคะท่านผู้ชม ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกันพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ